สวัสดีคนดูทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง bavinci นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเพลงอะไร วันนี้เราก็อยู่กับเกมโยกังนะครับ จุติยุทธภพเดือดใหม่นะครับ เป็นการรีเมค เอ๊ะรีเมคจริงหรือเปล่า เห็นมีดราม่าครับ วันนี้เราจะมารีวิวแบบจริง ๆ ตามความรู้สึกของคนที่เคยเล่นเกมนี้นะครับ ที่มีอายุแหละ <laughs> เราจะแบบไม่อวยเลยนะครับว่าความรู้สึกเป็นยังไง อย่างแรกเลยในหน้าเริ่มต้นเกมทำดีกว่านี้ได้ไหม เป็นภาพเคลื่อนไหวได้ไหม คือตอนนี้มันยุค 2024 แล้ว ตอนนั้นเรายังเป็นเด็กอมมืออยู่เลย เป็นภาพเคลื่อนไหวได้ไหมล่ะ ไหนๆรีเมคถามว่าดีไซน์โอเคไหม โอเค แต่มันดูแบบเธอเหมือนฉันเล่นเกมบนเว็บอะความรู้สึกนะ อันนี้ก็คือถือว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่เข้าใจจุดประสงค์เหมือนกัน แค่ interface หน้าเกมเองทำให้มันสวยน่าดูได้ไหมล่ะ ตัวละครมันเป็น 3D หรืออะไรอย่างนี้แล้วอะเนาะ ชอบกิมมิกมีความเป็นธงเป็นไทยนะครับส่วนของการสร้างตัวละครมีอาชีพอยู่ 6 อาชีพ นักดาบ มือกระบี่ มือทวน มือธนู นักเวทหมอ ประเด็นคือภาพมันดีขึ้นกว่าแต่ก่อน อันนี้ยอมรับ แต่ดีขึ้นไม่ได้แปลว่าดีแล้วเข้าใจไหม คือมันทำได้ดีกว่านี้ แล้วประเด็นคือมันเป็นอาชีพอะหน้าอาชีพอะทำไมไม่มีอาวุธของแต่ละอาชีพให้มันดูแบบน่าเล่นน่าอะไรหน่อยวะโอ้แต่ถือว่ารับได้ไหมก็ไม่ได้รับได้ขนาดนั้น คือคาดหวังมากกว่านี้อ่ะหรือว่าอันนี้ไม่รู้นะ หรือว่าเขาทำ research มาแล้วคนชอบแบบคลาสสิกคือให้คิดถึงสมัยก่อนเงี้ยเหรอ มาดูในเกม ดีอันนี้ดี มี interface แบบสมมุติว่าทำ quest ใช่ไหม มันกดไปได้เลยตามตำรับเกมมือถือ ภาพดู คือมันสวยได้มากกว่านี้ทุกคนเข้าใจไหม มันเหมือนแบบ คืออันเนี้ยปรับกราฟิกสูงนะ แต่ความรู้สึกตอนเนี้ยกราฟิกเหมือนปรับให้มันคุณภาพต่ำสุดและกึ่งกึ่งดินน้ำมันเข้าใจความหมายปะไหนๆทำรีเมคแล้วอะบางอย่างมันมีกิมมิคได้เว้ยว่าแบบเป็นคลาสสิกนะ แต่คือเรื่องด้วยกราฟิกอะไรหลายๆอย่างอะถ้ามันสวยกว่านี้ผมว่าคนเล่นส่วนใหญ่อาจจะไม่พอใจตรงที่สวยได้แค่นี้เหรอหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ระบบเกมง่ายขึ้นเห็นปะมันวิ่งไปมีความแบบวิ่งไปเลย ไม่ต้องแบบมานั่งเดินชะเง้อชะแงะเก็บเร็วง่ายขึ้นด้วย ดูดิคนเราเล่นเป็นหมอนะเนี่ยดูดิเอฟเฟกต์แค่เนี้ยเอฟเฟกต์แค่นี้เองอะมันสวยกว่านี้ได้หรือเปล่าใช่ไหมล่ะแล้วมอนเยอะสุดๆเหมือนสมัยก่อนเกินมอนคือมอนอะ <laughs> แต่คนอาจจะชอบก็ได้นะแต่นี้เฉยๆอะไม่ได้ชอบอะเราอยากเห็นเกมที่เรารักพัฒนาขึ้นอะเข้าใจความหมายปะนี่มาตีวงตีวัวตีควายมอนเยอะดีแต่ว่าเยอะไปมันดูแบบเกมกากอะเข้าใจความหมายปะมันดูอะไรอะ แล้วก็มีอุปกรณ์สวมใส่ได้เลย อันนี้ก็ดีนะถือว่าไอเรื่องแบบการเป็นเกมมือถือเนี่ยเขาทำได้ดีแบบเดิน quest นู่นนี่นั่นอะไร มันไม่ได้ดูมีเป็นความเป็นเกมกากหรืออะไรแบบเนี้ย แต่กราฟิกมีชุดแฟชั่น แล้วทำไมชุดแฟอันนี้ใช้ฟรีเหรอ แล้วทำไมหัวโลนน่ะ เนี่ยใส่ออกมา <laughs> ใส่อะดูไกลๆอย่างนี้น่ารักนะครับ แต่เมื่อกี้ในภาพขยายคือเราหัวโลนเป็นไอโลนเนี่ยอ่ะนี่ขนาดแบบใช้เวทเปลี่ยนอาชีพแล้วนะ บุ้มบุ้มก็คือสวยแค่นี้ คือหรือว่าเขาอยากจะทำให้มันแบบกราฟิกเนี่ยมันรองรับมือถือทุกเครื่องอย่างนี้ป่าวะ เพื่อให้คนเล่นเยอะๆเหรอ แต่ก็อย่าลืมนะ เงินจะได้จากคนที่เติมเงินและคนที่เติมเงินคือใคร คนที่แบบชอบกราฟิกแบบสวยหน่อยไหมหรือยังไง อันนี้ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ลืมบอกตอนนี้ผมใช้โปรแกรม oslink นะครับคุณผู้ชม ซึ่งสมมุติว่าถ้าเป็นภาพที่กราฟิกแบบประมาณนี้นะเครื่องคอมเราไม่ได้แรงมากเนาะมันก็เหมาะสมอยู่ มันสามารถเปิดหลายหน้าจอ LD Player มันเปิดหลายหน้าจอได้ และ oslink เนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมที่อารมณ์ว่าเราสามารถควบคุมผ่านมือถือได้ เราอะดาวน์โหลดติดตั้งในคอม แล้วก็ติดตั้งในมือถือ แล้วก็ล็อกอินเมลเดียวกัน แล้วมันจะเชื่อมกันเองเลยนี่พอเราดาวน์โหลดมาจากเว็บใช่ไหมกด install oslink ได้เลยแค่นี้เองแล้วก็ล็อกอินผ่านเมลนะครับที่เราต้องการผูกไว้กับมือถือ แต่ผมใช้ Gmail นะ ก็คือง่ายมาก เท่านี้เราก็ควบคุมผ่านมือถือได้อะแต่ถ้าสมมติว่าคนรู้สึกว่าโยกังอันนี้เป็นเกมกากมันสามารถไปเล่นเกมอื่นได้ เช่น Ragnarok ซึ่งมีเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งต้องเปิดบอทอยู่แล้วหรืออะไรต่างๆนะครับ หรือว่าเกมมาใหม่อย่าง As Echo อย่างเงี้ยกราฟิกสวย แต่ว่า บางทีผมสมัยนี้ของผมเนาะผมทำงานการตลาดเนาะผมใช้มือถือในการทำงานไม่สะดวกในการเข้าเกมอะผมสามารถใช้รีโมทแล้วให้มันเปิดใน As Echo ก็ได้นะครับหรือจะเปิดของ Ragnarok ก็ได้เปิดได้หลายหน้าจอแบบนี้เลยใช้งานง่ายสะดวกนะครับแล้วก็เขามีฟังก์ชันสามารถทำสคริปต์ได้ด้วยครับในการเปิดบอทซึ่งสามารถ sync กันระหว่างคอมและมือถือได้ด้วยทำให้เราฟาร์มเกมง่ายขึ้นครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่สะดวกนั่งหน้าจอคอมตลอดเวลาถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถทั้ง LD Player เนาะแล้วก็ OS Link ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปแล้วนะครับลองไปใช้กันได้นะอันนี้ก็คนเยอะแยะมากมายแล้วก็มีลิงเนี่ยแล้วคือพอทุกคนกด quest อะความที่ไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือโอเคดีมันเดินมาตามทาง quest ใช่ปะแต่ทุกคนจะยืนอยู่ที่เดียวกันเว้ยแล้วก็ไม่สามารถแบบตีมอนแบบที่อยากจะตีได้ขนาดนั้นอะ get feel ไหมมันเหมือนแบบ มันทำได้ดีกว่านี้อะครับคุณนะดูเอฟเฟกต์ดีนี่ขนาดเปิดสุดแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ควรทำใน minimap คือทำไม่ได้นี่ดูทุกคนเห็นปะเดี๋ยวดูนะเนี่ยมันควรจะมี bug แบบนี้หรออ่ะแล้วคือถ้าคนไม่สนใจก็คือยังไงก็ทำอะไรต่อไม่ได้ด้วยนะเดินติดไปมันควรจะมี bug ติดเหรอเนี่ยแล้วเดินติดเรากด quest กดต่อสู้อัตโนมัติมันเดินติดแทนที่มันกดต่อสู้อัตโนมัติใช่ไหมมันจะตีตัวที่ใกล้ที่สุดไหมจ๊ะมันเดินไปไหนก็ไม่รู้เพื่อจะตีตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้เหมือนระบบมันไม่ได้ดีอ่ะอันนี้คือแบบผิดหวังเลยอ่ะอันนี้ช่วยเลยอ่ะเนี่ยมันควรกดอัตโนมัติมันตีข้างๆไปเลยเว้ยเข้าใจปะไม่ต้องแบบเดินไปไหนให้ดู map เนี่ย NPC กดไม่มีหรือว่ามันไม่มีตรงนี้อยู่แล้วหรือยังไงวะอันนี้ถามอ่ะติดบั๊กอีกแล้วอันนึงที่รู้สึกว่าไม่ชอบเลยและต้องปรับปรุงนะเห็นจุดแดงๆในแผนที่ด้านบนขวาปะ คือ พอสมมติเรากดขยายแผนที่เว้ยมันไม่บอกว่าเป็น NPC อะไรคือเป็นจุดแดงๆเฉยๆคืออันนี้คือช่วยเกินสำหรับผมนะ คือเปิดแผนที่มันควรจะรู้ว่าที่นี่คืออะไรอะไรยังไงใช่ปะหรือว่ากดคลิกไปทำไม่ได้เดินดูนะเนี่ยกดคลิกทีละอันเลยนะเนี่ยอีกจุดแดงๆเนี่ยใน minimap อ่ะมันไม่บอกเว้ยว่าตัวละครเนี้ยคือ NPC สำหรับทำอะไรหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยเอาง่ายๆสำหรับผมนะมันไม่ได้แบบขนาดนั้นอะคือถ้าสมมติผมจะเล่นเกมฟาร์มสักเกมหนึ่งอย่างน้อยเราเห็นตัวละครเราอยากจะแบบประทับจิตประทับใจหรือรักในตัวละครเราเข้าใจปะแต่อันนี้มันยังไม่ได้แบบอย่าว่านะเพราะว่าเราก็เล่นเกมโยกังมาเหมือนกันถ้าเรารู้สึกว่าผู้พัฒนาอยากให้ไปต่ออ่ะก็ควรจะรับฟังผู้เล่นนิดนึงนะครับเพื่อให้เกมมันไปได้ดีนะนี่คือความคิดเห็นล้วนๆเลยนะครับอันนี้คือรีวิวแบบสัตว์จริงเลยนะแบบเร็วๆเลยนะไม่ต้องดูอะไรเยอะคืออันนี้ไม่ต้องรีวิวละเอียดเข้าใจว่าเดี๋ยวรีวิวละเอียดมันจะกลายเป็นแบบไปว่าเขาเยอะอ่ะคุณผู้ชมแต่ว่าที่รีวิวประมาณเนี้ยเพราะว่าความประทับใจแรกในการเล่นอ่ะมันควรจะแบบปุ๊บแว็บแรกรู้สึกยังไงถ้าเป็นประมาณเนี้ยก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากเล่นยกเว้นมีอะไรที่น่าสนใจนะครับแล้วผมไม่รู้หรือข้ามไปหรือผมพูดผิดเนี่ยบอกผมได้นะขอโทษละกันนะครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ